กวาดใครจะขี่ไม้กวาดใครจะขี่ไม้กวาด
คอยบอกว่าไปเอาไม้กวาดมาขอวางสิแม่มึงเนี่ย
เป็นแม่
จ้ะ
อยากขี่
เอาหนูขี่ด้วยเหรอลูกอ่ะเอาขี่ด้วยกันอ่ะ
ไอ้ขี่ไม้กวาดหนูขี่ไม้กวาด
แม่มดน้อย
ไปแล้วนะแม่มดน้อยนะ
แม่มดน้อยไปบาย
บายบ
บ๊ายบ
บาย
าย
าย
บึ้นบึ้นก่อนบึ้นบึ้นก่อน
จึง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 ไปเลยไปเลยเรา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 
แม่มดน้อย
ต้องต่อเลย
โอ้ยมดมดน้อย วันฮาโลวีนวันที่ไหนอะวันเท่าไหร่
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนแม่สามสิบเอ็ด
โอ้สิ้นเดือน โอ้จะเก็บได้ไหมเนาะนี่เนาะ จะรอดไหมเนาะนี่เนาะ
นี่อ่ะมันได้รถสองคันแล้ว
ถ้าเรามี
ได้รถสองคันแล้วสามคันแล้ว
พังก่อนไหมเนาะนี่
บึ้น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  เฮ้ยมันมันต่อเป็นรถไฟได้ใช่ไหม
เต้นมาโดโดนรถไฟ
รถไฟรถไฟ
มาต่อรถไฟ
นี่
มานี่มานี่
มานี่มานี่
เป็นรถไฟ
มานั่งมานั่งแม่
นี่ไงมันเป็นรถไฟแล้ว
นั่นไง เออ
มันเที่ยว
มันเศร้าเว้าอยู่
เที่ยว
มันแต่มือเศร้านี่
ห่าวหลายเห็นว่านอนน้อย
นอนหรือยัง
ขึ้นมาทั้งรถฉันก็นอนอย่างเดียวแล้วแต่สิเว้าอีหยังฉันว่า
เดียวเนาะ
ฉันก็ทิมให้มันเว้า
ใส่อย่างนี้
ขา
ใส่ใส่หมด
นี่ไง อ่าได้แล้ว
เสียแท้
อะไรเสีย
ส่วนประกอบ
ว่า
ห่อไปแล้ว
ไม่โยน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 
ถ้าอยากได้ถุงตีเจ
ค่ะ
ถ้าไหนมันใส่แย่
จะเป็นหลายๆ
เออมันโชคดีอยู่มันแถมมาอยู่ถ้าเราถ้าเราไปซื้อเคาน์เตอร์มันก็แถมอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
แถมพวกแบบ tester อะไร
ได้ยาวแล้วได้รถไฟยาวเอาเอาใครขึ้นรถดีเอาใครขึ้นรถดี
มันมีอะไรอีกไม่รู้เป็นห่อ
เรื่องกระดาษเก่าแล้วมั้ง
อันนี้ขึ้นรถได้ไหมคะ
ไม่เพราะว่าจริงๆอ่ะพี่จะพี่จะ
นี่ขึ้นรถได้ไหม
จะไปซื้อครีมอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่อยากสั่ง
ปูนปูนนี่ไง อ่ะต่อเร็วต่อเร็ว
อ๋อ
ไม่อยากสั่งกับอันนี้ไหม
เอาเร็วเอาไหนครับ
สั่งกับแอปมันอ่ะ
เออนี่ไงเป็นหัวรถไฟแล้ว
มันไม่ได้ของแถม
voucher มันใช้ได้ถึง กลางเดือนหน้า
กลางเดือนหน้า
ปูนปู
สองพันห้าอยู่ในถุงนั่นแหละ
น
ไม่ไม่
บุญไหม
สิ้นเดือนนี้แหละเดี๋ยว
จับปูนไหม
ปูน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 
น่าจะได้ไปซื้ออยู่เพราะว่าครีมซิ่งก็หมดอันครีมล้างหน้า
เฮ้ยหยุดแล้ว
อุ้ย
ตรงนี้ดีกว่า
มันมีสติกเกอร์ด้วยมันมีติดตาด้วย
หยุดแล้ว
ตรงนี้ดีกว่า
มันมีสติกเกอร์
อะไร
ตรงนี้จะได้เห็นพวกหนูเลย
ติดตาด้วย
เนี่ย
พี่แกะให้หนูหน่อย
มาแกะเอาไหนครับเอาตาเอาตาใช่ไหมครับเอารูปไหน
แกะให้หนูหน่อย
ดูนี้
เอารูปนี้เอาติดใส่ตรง
เอารูปนี้
ปตาป
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ตา
ติดตาใคร
แม่เอาตาไหม เอาตามา
เอาตามมา
เอาตามา
ติด
เอาตาแกะได้ไหมคะอันนี้มาอันนี้มา
ติดสติกเกอร์
อุ้ยสองอันเลย
ให้เป็นตาผมแม่
สองอันเลย
อ้าว
ติดตรงนี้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 ติดตรงกลางติดตรงกลาง
เป็นตาโบแม่ เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ
จึงวิมีสามตาแล้ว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 
อุ้ย เอาให้แม่ดูหน่อยนะสามตาอุ้ย
ไม่ใช่ มัว ไม่ใช่หมวกเลยนะ
ไอ้เราลองโทรศัพท์มาเลย
นี่จ้า
ติดตาไหมคะ ติดตาติดตามาติดมา
ถ้าหนูตาแบบนี้
ติดตาแบบนี้มันจะมองมันจะมองเห็นได้ยังไง
วันนี้หนูไปไหนมา หนูไปเต้นมาเหรอวันนี้หนูไปเต้น
มันมองไม่เห็น
หนูไปทำงานกับแม่ค่
มาเหรอ
มันมองไม่เห็น
ะ
แม่เอามือมาเต้นกัน
ติดตรงนี้ติดตรงนี้ติดตรงนี้
เอา
ที่สระบุรีนั่นเขาก็เลยส่อมเต้นค่ะ
เออ ไอเบนหนู <laughs> ซ้อมเต้นฮะ
อืม
มือก็เจ้านัดเจ็ดโมงเป็น
อู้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 อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เราเราออกสักกี่โมงดีวะ
ทำตัว
ของเรามันสิบเอ็ดใช่ไหมที่เขานัด
ทำตัวอะไรดีกว่า
สิบโมง
สิบโมง เราไปแปดไหมล่ะ
แปดก็ได้แปดเนาะ
ออกเดี๋ยวนี้แปดก็ได้
แปดครึ่งไม่เกินประมาณนั้นแปดแปดครึ่ง
จริงๆควรที่สิเอาเสียผามานอนนี่
ออกก็เศร้า
เออพ่อกระเทิน มันแมนปากมันบ่พอ
เลิกงาน
กินบะรุ
จริงจังจริงจังมีใบพัดด้วยมีใบพัดใบพัดด้วย
มันมีหลายอันอยู่
ใบพัดอยู่ไหน
นี่ไงมันต่อไปนะนี่ไง
อะไรนะ
มันต่อเป็นนี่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 
อ่า
น้องน้องมานี่ค่ะไม่เล่นมานี่
นี่นี่นี่
น้องเพชร
อ่า
นี่อันนี้มันหลังมา
ไม่มัน
อ้าวหนูรักกี้
มันต้องตอบตรงนี้
ยังมันยังไม่มันยังไม่แก่มันยังไม่ต้มเลยเอามา เพชร
ใครออกกำลังกาย
เว้ยทำยังไง
ทำไงทำไง ทำไง
อึ๊บอึ๊บ
ระวังลื่นนะลูก
อึ๊บ
มันจะลื่นนะลูก